10 คำถามยอดฮิต พิชิต Youtuber สวัสดีครับ หลายคนที่กำลังมีความฝัน และตั้งใจจะทำ YouTube เนี่ย ก็มักจะเกิดปัญหาและคำถามบ่อยๆ เลยใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาตอบ 10 คำถาม ที่ผมเนี่ยมักจะโดนถามบ่อยๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังหัวข้อกันก่อนเลยดีกว่าครับ 1. 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมงนี่ทำยากไหม 2. ผ่านกฎแล้วเนี่ยจะได้เงินเยอะหรือเปล่า 3. ภาพประกอบต่างๆ เหมือนที่ผมใช้เนี่ยผมไปเอามาจากไหน 4. ทำแล้วรู้สึกท้อทำยังไงดีนะ 5. การแลกซับเนี่ยมันมีผลอะไรหรือเปล่านะ 6. ไองานที่มันดู YouTube แล้วได้เงินเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะ 7. ครบ 1 ปีแล้วเนี่ยยังไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้น 8. ทำคอนเทนต์อะไรดีอะ 9. พิน YouTube เนี่ยต้องรอนานหรือเปล่ากว่าจะได้มันมา 10. ถ้าเราผ่านแล้วเนี่ยไอยอดวิวที่เราเคยสะสมมาก่อนเนี่ยมันจะได้เงินไหมนะ และก็ยังมีพิเศษแถมท้ายอีกหนึ่งเรื่อง ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับคำถามที่ 1 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมงเนี่ยทำยากไหม เอาจริงๆเนี่ยตอนแรกๆที่ผมเริ่มทำคลิปเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันยากมากเลยนะครับ ตั้ง 4,000 ชั่วโมง แล้วด้วยความที่คลิปผมแทบทุกคลิปที่ผ่านมาเนี่ยความยาวไม่ถึง 10 นาทีด้วยซ้ำผมเลยรู้สึกว่ามันยากมากครับ แต่รู้ไหมครับ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมลงคลิปทุกวันเลย มันทำให้ผมเนี่ยเห็นได้ชัดเจนมากครับ ยอดนาทีของผมเนี่ยได้ถึง 5,500 นาทีต่อสัปดาห์เลยนะ ทั้งๆที่คลิปที่ผมลงเนี่ยยอดวิวไม่ถึง 100 วิวด้วยซ้ำ เมื่อเราลงคลิปต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วเนี่ยคลิปเก่าๆที่เราเคยทำเนี่ยมันก็จะเด้งหน้า YouTube ของคนที่เขากดติดตามเราอยู่บ่อยๆเช่นกันครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเอา 5,500 เนี่ยหาร 60 ก็จะได้ 91.6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เดือนนึงเนี่ยมี 4 สัปดาห์ใช่ไหมครับ ก็จะได้ 366 ชั่วโมงต่อเดือน คูณกับ 1 ปีเนี่ยก็จะได้ 4,400 ชั่วโมง เห็นไหมครับ แค่นี้ก็ผ่านแล้ว เพียงแค่ขยันลงคลิปหน่อย ถ้าตั้งใจจริงๆเนี่ยก็ไม่ยากหรอกนะครับ ส่วนคนติดตามเนี่ยแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยขึ้นหรอกนะครับ ผมว่าส่วนใหญ่คนติดตามเนี่ยไม่ยากเท่าจำนวนชั่วโมงหรอกนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยคนติดตามก็ผ่านแล้ว แต่จะติดกันที่ชั่วโมงมากกว่า ฉะนั้นเนี่ยเพิ่มความถี่ในการลงคลิปมันจะช่วยได้แน่นอน แต่ก็ต้องระวังเรื่องคลิปลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ บางทีเนี่ยเราสะสมเวลาจนครบแล้ว สะสมคนติดตามก็ครบแล้ว แต่ไปติดลิขสิทธิ์เนี่ยก็อาจจะไม่ผ่านอยู่ดี คำถามที่ 2 ผ่านแล้วได้เงินเยอะไหม บอกเลยว่าถ้าคลิปเนี่ยไม่ถึงหมื่นหรือว่าแสนวิวเนี่ยก็ไม่เยอะหรอกนะครับ ผมลองไปดูคลิปที่ได้ 100 วิวพอดีของผมเนี่ยก็ได้ประมาณแค่ 60 สตางค์เองครับ ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเงินที่มากมายอะไรเลยนะครับ เพียงแต่มันเป็นเงินที่เพิ่มขึ้นทุกวัน เช่น วันไหนผมไม่ลงคลิปเนี่ยวันนั้นผมก็ยังได้ 2-3 บาท เพราะคลิปเก่าๆเนี่ยก็ยังคงทำงานอยู่เสมอ ฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกต้องทำใจยอมรับเรื่องนี้ให้ได้นะครับ จนกว่ายอดวิวเนี่ยมันจะขึ้นเยอะๆสำหรับบางคนที่ชอบเข้ามาแลกซับหรือว่ากดมากดกลับอะไรแบบนี้เนี่ยเชื่อผมเถอะครับ คุณเนี่ยจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะ ยิ่งคุณไปเร่งเนี่ยใจคุณก็จะยิ่งอยากได้ใช่ไหม มันจึงเป็นเหตุผลเนี่ยที่ทำให้คุณเนี่ยท้อแท้ได้ง่ายในอนาคต ฉะนั้นเนี่ยสนใจเรื่องคอนเทนต์เป็นหลักดีที่สุดนะครับคำถามที่ 3 ภาพประกอบต่างๆที่ผมใช้เนี่ยผมไปเอามาจากไหน แล้วมันไม่ผิดลิขสิทธิ์หรอ พวกภาพเหล่านี้เนี่ยผมไปเอามาจาก Freepik ครับ ซึ่งถ้าไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกเนี่ยก็จะโหลดได้วันละประมาณ 3-4 ภาพครับ แต่ถ้าสมัครเนี่ยก็จะโหลดได้ประมาณ 10 ภาพต่อเครื่อง และเมื่อนำมาใช้เนี่ยก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับ ส่วนที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือผมซื้อครับ ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 89 ยูโรต่อปี ซึ่งเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าบาท ขึ้นลงตามค่าของเงินนะครับ ส่วนใครเนี่ยที่อยากได้เป็นรายเดือน ก็จะเดือนละประมาณ 300 กว่าบาท ขึ้นลงตามค่าของเงินเหมือนกันครับ ซึ่ง Freepik เนี่ยก็มีระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า ถ้าหากเราซื้อเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ได้แบบไม่ต้องให้เครดิตเลยครับ อ๋อ และตอนที่ผมซื้อเนี่ยมันมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ รายปีเนี่ยเหลือ 2,000 กว่าบาท ถ้าใครสนใจจะซื้อเนี่ยก็ลองไปหาดูช่วงที่มีโปรแล้วกันนะครับ มันจะถูกกว่า แต่ที่สำคัญเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อก่อนก็ได้นะครับ ลองใช้สิทธิ์จากการใช้ฟรีดูก่อน ว่าคุณเนี่ยใช้เยอะแค่ไหน ซื้อมาแล้วจะคุ้มค่าหรือเปล่า อย่างผมเนี่ยใช้ทุกคลิป ผมเลยรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆที่จะซื้อครับคำถามที่ 4 ทำแล้วรู้สึกท้อทำยังไงดี ง่ายๆเลยครับ กดติดตามช่องผมไว้ไง มีกำลังใจมาให้เรื่อยๆเลยนะ แฮ่ๆแอบขายของสักหน่อย คือจริงๆแล้วเนี่ยความท้อมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ บางคนที่ยังไม่ท้อเนี่ยผมบอกไว้เลยครับว่าเดี๋ยวมันก็จะมีนะครับ อารมณ์ท้อแท้ แต่อย่าไปถอยนะครับ ดูผมสิ ลงคลิปไปเนี่ยยอดวิว 10 วิว 20 วิว ผมยังลงเรื่อยๆเลย เพราะผมเนี่ยไม่อยากถอย และมีความเชื่อมั่นว่ายังไงเนี่ยมันก็ต้องสำเร็จ ความเชื่อมั่นนั้นมาจากไหนรู้ไหมครับ มันมาจากการลงมือทำยิ่งถ้าคุณลงมือทำคลิปเยอะเท่าไหร่เนี่ยความเชื่อมั่นมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นครับ แต่คุณเองก็ต้องตั้งใจทำทุกคลิปด้วยนะครับคำถามที่ 5 แลกซับมีผลอะไรไหมครับ คำถามนี้เนี่ยผมเคยตอบไปในคลิปวิธีเพิ่ม 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมงแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังเห็นว่ามีการแลกซับกันอยู่ในคลิปนั้นด้วยซ้ำคือผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ผิดหรอกนะครับที่จะแลกซับแต่จำที่ผมบอกข้อ 2 ได้ไหมครับ มันจะเหนื่อยอีกอย่างเนี่ยคนที่คุณแลกซับด้วยเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบคลิปในแบบที่คุณทำเขาก็คงจะเข้าไปดูแค่ครั้งเดียวแล้วไม่ดูอีก เชื่อผมสิ อนาคตเนี่ยมันจะแย่เอามากๆเลยนะ เคยเห็นไหมล่ะครับ ใครเนี่ยที่มีล้านซับแล้วมาบอกว่า อ๋อ1ล้านซับเนี่ยผมแลกมานะ ผมเนี่ยเดินแลกเป็นปีเลยจนได้ล้านซับ มันไม่มีใช่ไหมล่ะครับ ฉะนั้นเนี่ยหยุดเถอะครับ บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าแค่แลกให้ผ่าน 1,000 ซับเฉยๆ พอผ่านเนี่ยก็จะเลิกแลกแล้ว ถ้าคิดแบบนั้นเนี่ยผมว่าโฟกัสที่ชั่วโมงดีกว่านะครับ ลองทำตามที่ผมบอกในคำถามที่ 2 ลองทำให้เวลาเนี่ยมันผ่าน แล้วซับเนี่ยมันจะผ่านเองครับ ถ้าชั่วโมงผ่านแล้วเนี่ยซับยังไม่ผ่านอีก ถึงตอนนั้นเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แต่เชื่อผมเถอะ ถึงตอนนั้นเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยก็น่าจะผ่านพร้อมๆกันเลยแหละครับคำถามที่ 6 งานที่ดู YouTube แล้วได้เงินมีจริงหรือเปล่า ผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างแปลกใจนะครับ ที่ช่วงนี้เนี่ยมีงานให้ดูวิดีโอใน YouTube แล้วจะได้เงิน 500 บาทต่อวันอะไรแบบนี้ คือเอาจริงๆเนี่ยดูไม่ยากเลยนะครับว่าเขาหลอก ซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่เคยไปทำงานแบบนั้นหรอกนะครับ แต่ลองคิดดูสิครับ ถ้า 100 วิวได้ 1 บาท อยากได้ 500 บาทต้องดูสักกี่วิว สมมุตินะครับ เราต้อง 50-50 กับผู้ว่าจ้างใช่ไหม คุณก็ต้องดู 100,000 วิว เพื่อให้ได้ 1,000 บาท แล้วหัก 50-50 กับผู้ว่าจ้าง โอ้โห ถ้าต้องดู 30 วินาทีขึ้นไปถึงจะได้ 1 วิว ก็ต้องดูทั้งหมด 3 ล้านวินาที หรือ 50,000 นาที หรือ 833 ชั่วโมง นั่นหมายถึงคุณต้องสลับเปลี่ยน 69 จอทุกชั่วโมง และตลอด 24 ชั่วโมงแบบไม่นอน คุณก็จะได้ 500 บาทต่อวัน โห ผมแค่คิดเล่นๆก็ปวดหัวแล้ว ไม่รู้ว่าผมคำนวณพลาดตรงไหนไปด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยไม่คอมพังก็สายตาเราเนี่ยแหละครับที่จะพังก่อน ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหลงกลนะครับ ไม่มีหรอก ผมว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างอื่นมากกว่า เช่น หาคนมาร่วมสมัครแล้วได้ตังอะไรแบบนี้คล้ายๆแชร์ลูกโซ่อะไรประมาณนั้นนะครับคำถามที่ 7 ครบ 1 ปีแล้วยังไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้น ชั่วโมงที่เราสะสมมาก็จะโดนตัดครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยเขาจะค่อยๆตัดไล่หลังครับ เช่น เดือนมกราปี 62 เนี่ยเราได้ 300 ชั่วโมงใช่ไหมกุมภาเราได้ 400 ชั่วโมง พอมามกรา63 เนี่ยแล้วก็จะโดนหัก 300 ชั่วโมงของมกรา62 ทิ้งไป แล้วก็จะมีแค่ชั่วโมงของมกรา63 เข้ามาแทน แต่ปัจจุบันเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เหมือนได้ข่าวมาว่าเขาจะหักแบบย้อนหลัง 1 ปีเลย ชั่วโมงที่ได้เนี่ยจะลดฮวบฮาบมากครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครรู้ข้อมูลใหม่ๆตรงนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เพราะผมเนี่ยก็ไม่ค่อยจะแน่ใจเหมือนกันครับ คำถามที่ 8 ทำคอนเทนต์อะไรดี เอาจริงๆเนี่ยคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับ มีคนเนี่ยเข้ามาถามผมเยอะมากเลยครับว่าอยากทำคลิปบ้างอ่ะ แต่ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดี คือผมเนี่ยก็ได้แต่ถามกลับไปว่า แล้วปกติชอบอะไรล่ะครับ ถ้าชอบอะไรเนี่ยก็ทำแบบนั้นเลย ผมเองเนี่ยก็เริ่มต้นจากการทำคลิปที่ผมคิดว่าแค่อยากทำเริ่มจากการทำคลิปทะเลาะกับตัวเอง เล่านู่นเล่านี่ทำนู่นทำนี่ จนสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่ผมทำมาได้ปีกว่าๆผมก็ได้รู้ว่าผมควรทำอะไรจริงๆ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังคิดไม่ออกเนี่ยไม่ต้องกังวลหรอกนะครับ ทุกคนที่เริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้น ทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนครับ บางทีเนี่ยคุณอาจจะใช้เวลาไม่กี่เดือน แล้วก็จะเจอตัวตนของคุณเลยก็ได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือ หยุดคิดว่าจะทำอะไรดี และเริ่มลงมือทำเท่าที่ทำได้ในตอนนี้เลยครับคำถามที่ 9 พิน YouTube ต้องรอนานไหม คือถ้าใครที่ยังไม่รู้จักพิน YouTube เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังจากที่เราผ่านกฎแล้วเนี่ยเราต้องสะสมเงินให้ถึง10 ดอลลาร์ แล้วทาง YouTube เนี่ยก็จะส่งพินมาให้ตามที่อยู่ที่เรากรอกไว้ใน AdSense ครับ ซึ่งของผมเนี่ยหลังจากผมเก็บครบ10 ดอลลาร์แล้วเนี่ยก็ใช้เวลา 1 เดือนไม่เกินนั้นครับ พอได้มาเนี่ยก็ไปกรอกเลขพิน ใส่เลขบัญชีธนาคาร รอให้ครบ100 ดอลลาร์ก็จะถอนได้ครับ ถ้าถามว่า10 ดอลลาร์เนี่ยเก็บนานไหม ก็ลองคำนวณจากข้อ 2 ดูนะครับคำถามสุดท้ายคำถามที่ 10 ถ้าเราผ่านแล้วเนี่ยยอดวิวที่สะสมมาก่อนเนี่ยจะได้เงินไหม บอกจากประสบการณ์ตรงเลยนะครับว่าไม่ได้ครับ ต่อให้เรามียอดวิวเป็นล้านวิวเนี่ยแล้วเพิ่งมาผ่านภายหลัง เราก็จะไม่ได้เงินจากยอดวิวเหล่านั้นเลยนะครับ เขาจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่เราผ่านแล้วครับ แต่ถ้าได้ล้านวิวจริงๆเนี่ยถึงจะไม่ได้เงิน แต่ก็ผ่านกฎ YouTube 4,000 ชั่วโมงแน่นอน และยอดวิวเป็นล้านเนี่ยซับก็น่าจะถึง 1,000 แล้วใช่ไหมครับ ก็ถือว่าได้อย่างเสียอย่างไปแล้วกันนะครับพอผ่านกฎแล้วเนี่ยทีนี้คลิปจะมีกี่วิวกี่วิวก็ได้เงินทั้งนั้นครับ เพียงแค่ไม่ติดเหลืองเท่านั้นเอง และผมก็จะมาแถมท้ายเกี่ยวกับเรื่องคลิปติดเหลืองเนี่ยแหละครับ อย่างที่รู้ครับคลิปติดเหลืองเนี่ยมันจะไม่ได้รายได้จากคลิปนั้นๆ และมีคนบอกผมมาอีกทีนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจริงไหม แล้วก็ไม่กล้าลองทำด้วยก็คือ ถ้าเราติดเหลืองเยอะๆเนี่ยหลังๆเวลาเราลงคลิปอะไรไปเนี่ย YouTube เนี่ยจะให้คลิปเราเนี่ยติดเหลืองทุกคลิปเลยครับแล้วต้องกดแจ้งตลอด แล้วระหว่างเรารอแจ้ง 1-3 วันเนี่ยยอดวิวที่ได้จากตอนนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้เงินเลยครับ และเห็นว่าถ้าติดมากๆเนี่ยมีแววจะโดนระงับอีกด้วยนะครับ แบบว่าโดนระงับให้เดือน 2 เดือนนั้นเนี่ยไม่ได้รายได้จากทุกคลิปที่เราลงในช่องเลย ซึ่งคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็โดนมาแล้ว ฉะนั้นเนี่ยระวังเรื่องติดเหลือง เรื่องลิขสิทธิ์ให้ดีๆนะครับทำมาตั้งนานมาตายเอาตอนหลังผ่านกฎนี่แย่เลยนะครับ ก่อนจากกันเนี่ยสำคัญสุดๆเลยนะ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราทุกสัปดาห์ ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพยายามไปหาคำตอบมาให้ ถ้ามีคำถามน่าสนใจเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปตอบคำถามแบบนี้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องจิตวิทยาเล่าเรื่อง สวัสดีครับ